เอาละครับตามต่อในครึ่งเวลาหลังครับ ตั้งอยู่ที่เพื่อนของทางทางด้าน ฟ้ารุ่งฟาร์มครับณัฐพงศ์ ออกซ้ายมาที่วุฒิศักดิ์ โอ้วุฒิศักดิ์นี่แกสายคลาสสิกจริงครับสตาร์ทแกนี่สุดยอดจริงครับ ฟาวผู้ที่เป่ายาวแบบนี้เป็นลูกฟาวครับ โอ้โหลุ้นกันครับบุญสมมาทางไกลลาดเลขสามสิบห้าคืนแล้ว บอลต้องนิ่งครับเล่นเร็วไม่ได้ฟังเสียงสัญญาณนกหวีดอย่างเดียว วุฒิศักดิ์ ปั่นเผาใช้ได้ครับโอ้โห บอลอ้อมกับเพลงแต่ว่าพรชิตครับยืนตำแหน่งดีเหลือเกินครับ มาที่ประกรณ์ปัดมาลูกนี้ไม่ดีรู้สึกอ้าครับผู้สินชี้แบบมั่นใจเลยว่าลูกเตะจากเทปแบ็ค ขวาครับลูกนี้ครับมาจากด้านหลัง ดูครับจังหวะนี้ บอลอยู่ที่ เออฟาลูฟาร์ม ณัฐพงศ์หลอกเลยครับโอ้โห หลอกดอกนี้ขาดเลยครับ เป็นจังหวะ ของทางด้าน ฟ้ารุ่งฟาร์มครับบริษัทออกขวามา เอาหลังแค่หนึ่งลูกครับเกมสูสีคู่ขี้ครับบริษัทบริษัทจะกินตัวได้ไหมนี่ครับแย่ไว้แหม ณัฐพงศ์ให้มาไม่ผ่านเจพรครับ เป็นลูกทุ่งของด้านฟ้ารุ่งฟาร์มครับ
อย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อย
โดนทิ่มไว้ครับตัวนี้ไม่ได้ครับ
ได้แล้วได้แล้วเราได้ทุ่มได้ทุ่ม
เป็นจังหวะทุ่มของด้านตาจักรพัฒน์ ปิยธร ถึงขวามายัดออกโอ้โหใช้ได้ครับทวีพัฒน์ ยัดลูกนี้ก็โอ้โหบอลออกข้างไปครับ ไม่มีใคร เป็นลูกทุ่งของด้านตาจักรพัฒน์ครับ เป็นด้านครัวมวยไทย วันทุ่มมาที่ทวีพัฒน์โดนจิ้มไว้
ไปไปไม่ไรน้องได้ แบงค์แบงค์แบงค์ติดมอง ติดมองเฉย แบงค์เอานะแบงค์แบงค์
ปัดออกมาได้ครับ ยัดขาลูกนี้โอ้โหลูกใจก้อยเหมือนเดิมในครึ่งแรกยังไม่มา
เอาเบนหาตัวหน่อยเบน
ณัฐพงศ์ ออกมาที่วุฒิศักดิ์ วุฒิศักดิ์คือมาที่ณัฐพงศ์ ดูครับตัวคุณจังหวะอยู่ที่ณัฐพงศ์เราออกมาซ้ายที่วุฒิศักดิ์ สุดท้ายนี่ก็โอ้โหกินตัวได้หนึ่งครับวุฒิศักดิ์เข้าซ้ายยังเปิดไม่ได้ เตะหมดแล้วครับโอ้โหจังหวะไม่ดีครับ บอลอยู่ที่วานิชครับออกซ้ายมาไม่ดี ลงไปใหม่ครับปรีชา บอลยกยาวมาด้านบนติดทางด้านพานุพงศ์บอลอยู่ที่ปรีชาพักไว้ไม่ดีครับเป็นลูกทุ่ม ดูช้าเลยครับตอนนี้ครับ เล่นกับเวลาแล้วครับตาจับ
เอาอีกลูกหนึ่งเอาอีกลูกเอาอีกลูกหนึ่ง
ลูกนี้ฟ้าครับลูกนี้ประกรณ์ โดนเหลืองไปครับประกรณ์
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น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  บอลอันนี้เคยเล่นบอลไปแทนตำแหน่งคนหนึ่งไปแทนหลังคนหนึ่ง
พอแล้วครับพูดถึงเช็ค ตำแหน่งฟุตบอลครับพานุพงศ์ ไปลาดครับพานุพงศ์ ลูกนี้ปั่นเลยครับไม่ไม่มีสูตรไปแล้วครับวานิชวานิชเกี่ยวไว้จังหวะนี้ไปแล้วประกรณ์ประกรณ์โอ้ประกรณ์มาแล้วประกรณ์มาแล้วใส่ขวาแล้วก็โอ้โห บอลเข้ามือทางด้านพรชิต
เก่ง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  วิ่งไปชนโกวิ่งไปชนโก
จังหวะนี้เป็นจังหวะโฟโล่ครับ
เก่ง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 
มีปะทะคารมกันเล็กน้อย เสียใจกันครับเสียใจกันไป
เก่งเก่งมามามาจับมือจับมือเก่งเดินมาจับมือ
เสียใจกันไป
เก่ง
ก็เหลืองไปแล้วครับ วันนี้
อ่าใจเย็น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 เบาหน่อยครับเบาหน่อยเบาหน่อยจังหวะขาดแล้วอย่าไปชนเลย
จังหวะยังได้ยังครับ
เบาหน่อยครับเบาหน่อย
นี่ครับขอโทษขออภัยกันแล้วครับ พอชิด พอชิดยกยาวมาด้านบนแม่แหลงไป ปีชาครับเอาที่วุฒิศักดิ์ วุฒิศักดิ์พาวันขึ้นมาครับวุฒิศักดิ์อาแล้วครับเอาที่วานิชโดดโอ้โหแต่ละลูกนี้โดนเผาเครื่องครับไปมาได้ไม่ได้ยิงลูกนี้เรียบ ร้อยเลยครับโอ้โห เอาไม่ได้ครับ <laughs> ขอโทษขออภัยลูกนี้ไม่ตรงกรอบไม่ได้ครับเตะจากเขตแบ็ค อุ้ยเห็นตะไคร่ไหว เหลี่ยมนี้มองเหมือนเข้าไม่ได้นะครับ อุ้ยใครมองก็ว่าเข้าไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่บุญสม บุญสมบุญแล้วครับบุญสมพลิกมาที่บุญศักดิ์บุญศักดิ์เข้ามาอาแล้วครับติดจันเอ็นใช้แหวนจันลูกนี้ โอ้ยจัดการครับลูกนี้ยังอยู่เอถอนยิงลูกนี้ไม่ดี เอาลูกนี้โอ้โหสัญญาณการพลาดครับ เป็นลูกทุ่ม ดูครับลูกนี้ณัฐพงศ์ ปั่นขวาโค้งๆไม่ได้ครับ
นอนนอน อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
เป็นลูกเตะจากแบ็คครับของพอชิด พอชิดเลือกที่จะส่งไก่ยาวๆไม่ดีครับแม่ใกล้ๆไม่เล่น วานิช วานิชแหวกซ้ายมีความเร็ววานิชโดนเบียดไว้นี่ครับแม่ความแข็งแรงเป็นรองครับแต่ว่าความคล่องตัวดีกว่าแน่นอน ยังไงครับเป็นลูกทุ่มครับรู้สึกให้เป็นลูกทุ่มครับ เป็นเรื่องของปีชา ถูกมาตอนนี้แม่โดนเกี่ยวไว้ครับเป็นลูก corner ทีนี้ corner ของจริง วานิชยกมาลูกนี้บอลมัน spin มาแล้ว spin แบบนี้มาแล้วอาจารย์เอ็มจะมาว่าแหมผู้สาวตูเกี่ยวไว้
ได้แล้วการทำบอล ได้แล้วได้แล้ว
เป็นลูกทุ่งครับ ผู้สาวตูเจอปีชามาแล้วปีชาให้มาลูกนี้เราก็ติดที่นี่ไก่ล่า บอลอยู่ที่ผู้สาวตู แล้วยกมาที่ประกอบอานะครับนั่นผมมีโอกาสแล้วใส่ขวาลูกนี้โอ้โห ติดทางด้านพานุพงศ์ครับลูกนี้โอ้โห โอ้โหได้ทั้งลูกทั้งน้ำเลยครับพานุพงศ์ลูกนี้ฟาวแน่นอนครับฟาวแน่นอน ดูครับลงมาแล้วครับวิชิตลงมาใหม่ เอาความใหญ่ไปสู้บ้างครับเอาความเข้ามาสู้แล้วไม่สำลิดผล วิชิตมาแล้ว ดูครับ โยกมาโอ้เป็นลูกสูตรไม่ดีครับโอ้โห ไม่ละเอียดพอครับ
หกนาทีค่ะ หกหก
ให้เขาเล่นกันได้เขาเล่น ไป ทันทันบอลทันบอลบอล ได้แล้วได้แล้ว
อยู่ที่บอลอยู่ท่าบอลครับบอลอยู่ที่เตียวทอนเตียวทอนพัดมาให้ด้าน
เอ็มเตลเลยเตลเลยเพื่อนเจ็บเอ็มเตลเลย
พัด ไปออกให้เลยครับ
เพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ
ดูก่อนครับดูอาการ
ครับเดี๋ยว
คู่ต่อสู้ครับดูอาการบาดเจ็บ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ตัวเองนะครับ
ป๊อกป๊อกเดี๋ยวป๊อกลงคำหน้า มาพี่ดูใน
แล้วก็เตะคืนให้ครับ
เบนขยับเบน
ประกรณ์ วุฒิศักดิ์ ออกขวามาแม่ไม่ได้ครับเป็นลูกทุ่มเท่านั้น
ไปไป ไป ไป ยิง
วันนี้สายแหวกยังไม่ได้ครับซุปเปอร์เซฟเลยอาทิตย์
เราเล่นเราเล่นเราเล่น ให้ไปเล่นลูกมุมหน่อย
ดูครับเป็นลูกคอร์เนอร์ครับ ยก มาที่อาจารย์เอ็มพักพิสุยาใส่ขวาลูกนี้ไม่ดี
ป๊อกพอพอก่อนป๊อกพอแหลกขึ้นสนามนี่แหละ เบนถอยมาเบน
เบนถอยหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรบอลนำอยู่บอลนำอยู่
บีบเลยป๊อกบีบเลยบีบเลยบีบเลย บีบเลยนั่นแหละ
ดี ดี
ให้
ไปเบนยิงได้นะเบน สวย
ไปแล้ว
ตีธร ตีธรล็อกมาลูกนี้แคบจิ้มมาแล้วก็โอ้โหดักไม่ได้พิชา บอลอยู่ที่ รัตพงศ์รัตพงศ์ปั้นออกมาขวาที่ประกรณ์อ่าแล้วประกรณ์จะโดดทางเรียกมาแล้วประกรณ์โดนจิ้มไว้ครับโอ้โหไปไม่ได้ครับ
อย่าปล่อยอย่าปล่อย อย่าปล่อย อย่าปล่อย
โอ้ยยังไม่ได้ครับโอ้โหเหลือเชื่อ
อยู่โซนหน้ากดเขาหน่อยอย่าให้เขาส่องสิ
สีพัฒน์
เออ
เบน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  บอกกันด้วยบอกกันด้วย
สองนาทีสองนาที
บอลอยู่ที่
บาดไปก่อน
รัตพงศ์ คืนมาที่ปีชาปีชาออกขวามาที่วุฒิศักดิ์
นั่นแหละป๊อกนั่นแหละกดให้หน่อยช่วยกดดันหน่อย
วุฒิศักดิ์อะไรครับวุฒิศักดิ์ทิ้งไว้ตัวเดียวแล้วออกขวาโล่งเลยครับตอนนี้โล่งแล้วบุญสมบุญสมออกขวามาที่ประกรณ์ประกรณ์ได้ไหมโอ้ยติดเลยครับ
อย่า
แล้วก็เป็นลูกแฮนด์บอลครับโอ้โห โดนมือไป
นาทีเดียวนะคะพี่วิ่ง ช้าหน่อยบอกเขาช้าหน่อย
อนุพงศ์ ไม่ได้นะครับลูกนี้โหนไป ออกมาที่ประกรณ์ประกรณ์จะพลิกลูกนี้ไม่ด
เบีนเบนเบนเบนมาเปลี่ยนตัวรับหน่อยเลย
แอบกับคุณหมูย่างหอมแล้วก็ข้าวจี่ร้อนๆครับจากทางด้านเพื่อนโจ้ครับ มีข้าวจี่ด้วยครับ
รับก่อนรับก่อนบอลน้ำอ่ะ ไม่ทันไม่ทัน รับก่อนบอลรับก่อนเบนช้าได้ช้าได้
ช้าได้ช้าได้ช้าได้
ช้าได้ช้าได้
ช้านาทีเดียว นาทีเดียว
ดึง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  ดี สวย ถอยก่อนถอยก่อน
เบนเบนลงมารับก่อนเบนลงมาช่วยรับก่อนเบน
เอ็มเอ็มลงหน่อยเอ็ม
กลางถอยมากลางถอยมา เบนตัวหลังเบน
รับหน่อยดิเอ้ย
อย่าปล่อย อย่าปล่อย อย่าปล่อย
รับก่อนเอ็มลงหน่อยเอ็ม
อย่าปล่อย
ดีเบน
ไป ไป
สี่สอง
ไป
ยิงได้เบน
ยิงโอ๊ย
ดีช่วยดิ
ยังอาแก้วอาแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ไม่รู้ได้เปรียบอู้เสียบอลเองครับอ้าวไม่ได้เปรียบโทษที
อย่าปล่อย อย่าปล่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้เปรียบเพียงพอครับจะต้องเป็นลูกฟาวแล้วครับ
ถอยไปดิถอยไปดิบอลรับก่อนดิถอยไป
โอ้ลูกนี้ผู้สินตัดสินใจถูกต้องเลยครับบริษัท
เล่นได้ ได้ ได้ในเขตเขาเล่นได้
เอ้าจะเป็นไปได้อย่างไรครับลูกนี้
อย่ามือ
แม่
ช่วยดิ
ทางด้านสอนศักดิ์ฟาววันนี้บริษัทบริษัทเกี่ยวเอาบริษัทจะแหวกแหวกอู้นิดเดียวบอลบริษัทจะพลิกพลิกได้ไหมแม่เป็นลูกทุ่มครับ
ช่วยดิ ดี ถอยไปดิถอยรับดิ
ลูก
รับนะรับนะ
วิชิตใส่โอ้ยบอลที่ประตูหลวงครับตกไม่ลง
อย่าปล่อย ช้าช้าช้า
และผู้ตัดสินต้องเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเป็นต้นจัดครับเฉือนชนะไปได้หนึ่งต่อหนึ่งต่อศูนย์แบบสุดมันเลยครับคู่นี้ ได้อรรถรสจริงๆครับ ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับถ่ายภาพทีมรวมกันครับเราให้ถ่ายภาพทีมรวมทุกคู่ครับแสดงความเป็นมิตรภาพนะครับ คู่ต่อไปเข้าไปเลยครับ เอาเพลงอะไรนะ ซอมบี้ป่ะ